ค่ะวันนี้มาดูซุ้มองุ่นนะคะ องุ่นก่อนที่จะปลูกนะคะ ต้องปักชำแบบนี้นะคะ ใส่ถุงค่ะ แต่ละพันธุ์แต่ละชนิดเขาจะปักชำเอาไว้นะคะ หลังจากที่ เอ่อรากเดินยอดเดินก็จะ เอ่อทำการ เสียบนะคะเสียบแบบนี้นะคะ ติดตาต้นนะคะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ละพันธุ์แต่ละชนิด จะไม่เหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็เชิญนะคะมาที่นี่นะคะ อยู่ติดกับถนน สามศูนย์สี่ ตรงนี้นะคะ ไป เอ่อขึ้นมาถนน สามศูนย์สี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็มาถึงตรงวังน้ำเขียวนะคะ ฝั่งซ้ายมือหลังจากวัด แสงธรรมแล้วก็ชิดซ้ายนะคะ ก็จะมองเห็นร้านได้เลยนะคะ ก็สามารถมา เอ่อแวะชมนะคะ เช็คอิน แล้วก็ มีต้นองุ่นด้วยนะคะ มีลูกแล้วก็มีพันธุ์ขายด้วยนะคะ สามารถที่จะ เอ่อ อยากได้พันธุ์อะไรไปปลูกนะคะ ก็สามารถมาเลือกได้เลยนะคะที่นี่นะคะ เป็น ศูนย์ใหญ่ของที่นี่เป็นไร่ องุ่นเจริญทรัพย์นะคะ ใครสนใจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเรือน เหมือนกับเรือนเพาะชำเหมือนกับที่ปลูกกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ มีแบบอย่างให้ดูให้ชมด้วยนะคะ ก็มาดู แบบแล้วก็ไปออกแบบทำที่บ้านเรา ถ้าใครสนใจนะคะ ก็จะมี อ่ากางมุ้งให้นะคะ มุ้งสแลนสีดำแล้วก็มีสแลนป้องกันนกนะคะ แล้วก็หลังคาป้องกันฝนเวลาฝนตก นะจะกระทบกระเทือนกับ ต้นองุ่นนะคะ เขาก็จะป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สามารถ ติดพลาสติกข้างบนสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมินะคะให้พอเหมาะนะคะ แต่ถ้ามันร้อนเราก็ต้องเพิ่มน้ำหรือเพิ่มความชื้นความเย็นให้นะคะ ต้องมีครอตรงกลางก็จะมี เอ่อทำ เหมือนกับคลองไส้ไก่อะค่ะ เป็นที่ลุ่มนิดนึงแล้วก็ ปล่อยน้ำลงไปตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ควบคุมอากาศชื้นให้เขานะคะ เพื่อที่จะพอเหมาะเหมาะแก่การเจริญเติบโตของ องุ่นนะคะ ชมรอบๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีหลายพันธุ์หลายชนิดนะคะ ใครสนใจก็เชิญนะคะ ของบีซื้อไปแล้วนะคะ เป็น นิ้วมือ อะไรนะคะ แม่มดเหรอคะ แม่มดนะคะ พันธุ์แม่มดก็จะเป็นยาวๆนะคะ สีเข้มๆนะคะ ออกสีม่วงเข้มๆนะคะ พันธุ์แม่มด แล้วก็มี มัสกัตนะคะที่ คัส มัดคัส สีเขียวๆนะคะ ที่ว่า เอ่อ ไซมัสคัสนะคะ ก็จะเป็นลูกสีเขียวๆกลมๆนะคะ ทานอร่อยมากนะคะ เราปลูกเองเราดูแลเองนะคะ เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ เราจะทำแบบออร์แกนิกก็ได้นะคะ ไม่ใช้ยาทำแบบออร์แกนิกกางมุ้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพาชมนะคะ วันนี้จะอากาศจะมืด อากาศจะปิดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลูกเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ยังไม่โตนะคะ นี่น่าจะเป็นไซมัสคัตมั้งคะ ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไซมัสคัต อันนี้ยังไม่โตนะคะ เพราะว่า เพิ่งทำนะคะ วันนี้บีก็แวะมาพอดีเลย แวะมาชมนะคะ มาเที่ยวชม บีก็มาหาซื้อพันธุ์องุ่น มาซื้อดินที่จะไปปลูกนะคะ ปลูกองุ่นนะคะ วันนี้นะคะ พันธุ์ไซมัสคัสนะคะ แล้วก็มีไร้เมล็ดนะคะ ก็มีอยู่เหมือนกัน มีมากมายนะคะ เชิญนะคะ ใครสนใจที่จะมาหาพันธุ์ต่างๆ ที่เราชอบทาน ชื่นชอบที่จะ เอ่อ ปลูกไว้ทานเอง หรือว่าจะมาซื้อผลผลิตก็มีเหมือนกันนะคะ ผลผลิตก็ออกแล้วนะคะ มีอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ผลผลิตก็มีอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่จะมาเพี้ยเลย ไอ้แค่เป็นสิบร้อยล่ะ